ถ้าหมาหมีมีเขาเต่ามีหนวดเหี้ยตะกวดมีงา ผิดราศีถ้าควันไม่ปรากฏแห่งอัคคีมนุษย์นี้คงจะพ้นคนนินทา เขาว่าเราเราอย่าโกรธโทษเขาในเมื่อเราไม่เป็นเช่นเขาว่า หากเราเป็นจริงจังดังวาจาอย่าโกรธเขาเราเป็นจริง ถ้าพูดไปเขาไม่รู้อย่าขู่เขาว่าโง่เง่างมเงอะเซอะหนักหนา ตัวของมันทำไมไม่โกธาพูดจาให้เขาไม่เข้าใจ ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอาตมาภาพก็ขออำนวยอวยชัยให้ญาติโยมมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซร้ก็ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จทุกประการเทอญเจริญพร